ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของ slump test นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อใช้วัดค่าความยุบตัวของคอนกรีตสด เพื่อประเมินความข้นเหลว และความสามารถในการเทได้ หรือเรียกว่า workable นะครับ โดยจุดประสงค์ของ slump test โดยจะมีประมาณ สี่ ข้อหลักๆนี้ครับ หนึ่ง. ตรวจสอบคุณภาพของคอนกรีตสด สอง. ควบคุมการผสมคอนกรีตสด สาม. ตรวจสอบความสามารถในการเทได้และการทำงานครับ ส่วนข้อที่ สี่ คือการเปรียบเทียบครับ มีแค่นี้ครับ
ครับหลังจากที่เราทำการตวงปูนซีเมนต์และก็ทรายนะครับ โดยเราจะตวงทรายที่น้ำหนัก สิบจุดห้าสาม กิโลนะครับ และซีเมนต์ สามจุดสองห้าหนึ่ง กิโลนะครับ หลังจากเราทำการตวงทั้งสองอย่างครับ เราจะนำทั้งสองอย่างนั้นมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการผสมทรายกับปูนซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ พอเข้ากันดีครับ เราจะทำการเทน้ำไป โดยน้ำที่เราจะเทไปนั้นนะครับ มีน้ำหนัก สองจุดสามหกเก้า กิโลนะครับ
ไม่ต่อ ที่ป่าเพลง มึงเลยออกอ่ะ ก็พยายามใส่เข้าไปอ่ะ
ครับสำหรับต่อมาครับเมื่อเราได้ mortar มาเรียบร้อยนะครับเราจะนำหินนะครับมาผสมซึ่งหินที่เราตัวมาชั่งมานะครับก็จะมีน้ำหนักสิบห้าประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ก็จะต่อไปก็จะทำการผสมและทำการคนให้เข้ากันต่อไปครับ
ครับขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำ mortar ที่ได้ครับมาผสมกับหินที่เราชั่ง ซึ่งน้ำหนักที่เราคำนวณไว้ก็จะประมาณ สิบห้าจุดหกสามเจ็ด กิโลนะครับ
เนี่ยก็ผสมให้เข้ากันนะครับ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการทดสอบ slump test นะครับก็คือว่า อุปกรณ์ที่ใช้นะก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับโดยก่อนทำการทดสอบนั้นเราจะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไป ผ่านน้ำหรือแช่น้ำเรียบร้อยนะครับเพื่อกันการดูดน้ำครับแล้วนี้คือแท่งเหล็กนะครับ การทดสอบนั้นเราจะนำคอนกรีตที่เราผสมได้นะครับใส่ไปโดยจะใส่นะครับเวลาใส่จะเป็นสามขั้นนะครับก็คือบริเวณตรงนี้ แล้วพอเราทำพอเราใส่คอนกรีตได้เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้แท่งเหล็กนะครับ แทงไปในลักษณะนี้ รอบข้าง เพื่อให้คอนกรีตนะครับกระจายตัวดี ประมาณยี่สิบห้าครั้งทำอย่างนี้นะครับตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามพอถึงขั้นที่สามเรียบร้อยนะครับ เราจะเกลี่ย เราจะเติมคอนกรีตและเกลี่ยให้คอนกรีตเสมอเรียบกับปากของอุปกรณ์นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการบันทึกค่านะครับ ครับในการทำทดสอบ slump test แล้วนะครับ เราจะต้องทดสอบในพื้นที่ขนานนะครับไม่ลาดเอียงไม่งั้นจะมีผลต่อการทดลองนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการ ใส่คอนกรีตขั้นตอนแรกนะครับโดยเราจะเหยียบหูทั้งสองของอุปกรณ์นะครับเพื่อเป็นการล็อก ไม่ให้คอนกรีตนั้นไหลออกข้างนะครับ ครับหลังจากได้ความสูงที่ต้องการประมาณขั้นแรกนะครับเราจะทำการนำแท่งเหล็กนะครับแทงไป ด้านข้างครับเพื่อเป็นการเกลี่ยคอนกรีตนะครับประมาณยี่สิบห้าครั้ง ครับหลังจากทำการเกลี่ยคอนกรีตรอบแรกเสร็จนะครับเราจะทำการเติม คอนกรีตเข้าไปอีกนะครับแล้วจะทำการเกลี่ยรอบที่สอง ครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการใช้แท่งเหล็กนะครับแทงไปเพื่อเกลี่ยคอนกรีตเหมือนเดิมครับยี่สิบห้าครั้ง ครับหลังจากทำการเกลี่ยคอนกรีตรอบที่สองครับครั้งต่อไปนะครับเราจะเติมคอนกรีตให้เต็มอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่ทำการ เติมคอนกรีตเต็มนะครับเราก็จะใช้แท่งเหล็กนะครับเกลี่ยคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ ประมาณยี่สิบห้าครั้ง เกลี่ยคอนกรีตครับ ได้ไปเอาคอนกรีตเพิ่มมา เอาทั้งอย่างนี้ ใส่ใส่แล้วเลย เอาไป ครับหลังจากทำการเกลี่ยรอบๆครบนะครับเราจะทำการใช้แท่งเหล็กนะครับเกลี่ยคอนกรีตอย่างนี้นะครับ ครับคราวนี้เราจะพร้อมทำการ วัดผล slump test แล้วครับหลังจากเตรียมคอนกรีตเพื่อ ทำการทดสอบ slump test นะครับต่อขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการยกอุปกรณ์ทดสอบ slump test ขึ้นแล้วจะดูว่าตัวคอนกรีตของเรานะครับทรุดตัวไปเท่าไหร่แล้วจะทำการใช้ตลับเมตรนะครับวัด โดยจะเอาอุปกรณ์มาคว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วใช้แท่งเหล็กนะครับในลักษณะนี้ แล้วใช้ตลับเมตรนะครับวัด ครับโดยการวัดนะครับเราจะวัดจาก แท่งเหล็กนะครับถึงตัวยอดคอนกรีตที่ทำการยุบลงไปนะครับว่าระยะห่างนั้นมันเท่าไหร่นะครับ
หกจุดห้า
หกจุดห้า ครับ